คุณเคยได้ยินเสียงกระซิบกลางป่ามืดไหม เสียงที่บอกให้อยู่ด้วยกัน ในป่ารกร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มานานหลายสิบปี ตำนานเล่าว่าใครก็ตามที่ก้าวเข้าไป จะไม่มีวันได้กลับออกมาเหมือนเดิมอีกเลย คืนนี้ผมจะเล่าเรื่องต้องห้ามของ ป่าผีดงกระสือ เรื่องจริงหรือแค่ตำนาน คุณจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ก้องยืนนิ่ง เท้าหนักเหมือนถูกตรึงไว้กับดิน เหงื่อเย็นไหลซึมลงตามขมับ เสียงหัวใจเต้นโครมครามจนดันแข่งกับเสียงใบไม่ไหว ดวงตาสีแดงยังลอยวนตรงหน้า ริมฝีปากของสิ่งนั้นยกขึ้นเป็นรอยยิ้มใส่แยะ เลือดสีคล้ำไหลหยดลงต่อเนื่อง กลิ่นคาวยิ่งข้นราวกับทะลักเข้ามาในลำคอ ก้องพยายามหายใจช้าๆ แต่ทุกอากาศที่สูดเข้าเหมือนมีกลิ่นเน่าเกาะติด เขาก้าวถอยหลังทีละก้าว แต่เสียงสายลมกลับกรีดดังแหลมขึ้น ทันใดนั้น เถาวัลย์เหนือศีรษะสั่นสะท้าน ราวกับมีใครสักคนโยกแรงๆจากด้านบน ก้องเงยหน้า แล้วดวงตาสีแดงคู่ที่สองกระพริบขึ้นเหนือกิ่งไม้ หัวอีกหัวหนึ่งลอยออกมา คราวนี้ผมยาวกระเซิงปกหน้าบางส่วน เสียงครางต่ำๆดังลอดออกมา เหมือนเสียงคนเจ็บป่วยแต่ก็คล้ายเสียงหัวเราะ ก้องกัดฟันแน่น ขาเริ่มสั่นจนแทบจะทรุด ภาพตรงหน้าสั่นไหวเพราะน้ำตาเริ่มคลอ เขาได้แต่ภาวนาให้ตื่นขึ้นจากฝันร้ายนี้ ทันใดนั้นหัวมนุษย์ทั้งสองพุ่งเข้าหา เสียงลำไส้กระทบกันดัง แฉะ เลือดสาดกระเซ็นเปื้อนใบไม้รอบด้าน ก้องวิ่งสุดแรงไม่คิดชีวิต ทุกก้าวที่วิ่ง เสียงหัวลอยไล่ตามมาทางด้านหลัง กลิ่นคาวยังคงคลุ้ง เหมือนตามติดมาจนเข้าไปในปอด เขาสะดุดรากไม้ล้มลง มือถลอกเลือดซึม เสียงหัวเราะต่ำๆดังใกล้เข้ามา ราวกับอยู่ตรงเหนือไหล่ ก้องหันกลับไปมองทั้งน้ำตา ดวงตาสีแดงคู่แรกส่องประกายวาบ ปากของมันอ้ากว้างจนเห็นเหงือกสีคล้ำ และเสียงแหบพร่ากระซิบอีกครั้ง หนีไม่พ้นหรอก ก้องพยายามดันตัวลุกขึ้น แต่ขาทั้งสองข้างแข็งเกร็งเหมือนไม่ใช่ของตนเอง เสียงหัวใจเต้นรัวดังสะท้อนในหู ลมหายใจหอบทีเหมือนคนจมน้ำ เงามืดรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว ต้นไม้สูงชะลูดโยกไหวราวกับกำลังโน้มเข้ามา กิ่งไม้ขยับเหมือนแขนมนุษย์เอื้อมหาเหยื่อ พื้นดินสั่นเบาๆคล้ายมีบางสิ่งเคลื่อนอยู่ข้างใต้ เสียงหัวเราะของหัวลอยดังก้องทับกันหลายชั้น เหมือนมีมากกว่าสองมากกว่าสาม ก้องหันซ้ายหันขวา รอบตัวเต็มไปด้วยดวงไฟแดงลอยวนสลับขึ้นลง แสงจันทร์ถูกเมฆบดบังจนมืดสนิท เหลือเพียงประกายแดงวาวในความมืด หยดเลือดไหลย้อยลงบนไหล่ก้อง อุ่นและเหนียวจนเขาสะดุ้งเฮือก เขาปัดออกด้วยความตกใจ แต่กลับสัมผัสเป็นเนื้อดิบชื้น เสียงแฉะดังขึ้นในฝ่ามือ ก่อนที่เงาดำจะกรีดผ่านหน้าตาไปอย่างรวดเร็ว ก้องตะโกนลั่นแต่เสียงกลับขาดหาย คอแห้งผากเหมือนมีใครบีบรัด ทันใดนั้นสายลมแรงปะทะ ใบไม้ปลิวว่อนดังเหมือนฝูงนกกระพือปีก หัวลอยทั้งฝูงโผล่พ้นพุ่มไม้ แต่ละหัวมีใบหน้าบิดเบี้ยว บางหัวเป็นหญิงสาวบางหัวเป็นชายแก่ บางหัวเหมือนกำลังเน่าเปื่อยจนหนอนดิ้นอยู่ตามปาก พวกมันล้อมรอบก้องไว้ทุกด้าน เสียงหัวเราะผสมเสียงหอบหายใจ ดังวนสะท้อนเหมือนก้องอยู่ในกะโหลกเขาเอง สายตาแต่ละคู่จ้องตรงมาไม่กระพริบ ก้องกัดฟันวิ่งพุ่งเข้าไปในช่องว่างระหว่างหัว แขนเหวี่ยงไปมาเหมือนคนตะเกียกตะกายหนีไฟ เสียงหัวตามประกบหลังใกล้ชิด ลมหายใจเหม็นคาวแทบจะราดลงต้นคอ เขาวิ่งจนปอดแทบระเบิด แสงไฟสีส้มริบหรี่โผล่พ้นแนวต้นไม้ เป็นตะเกียงเก่าที่ปักอยู่ริมกระท่อมร้างกลางป่า ก้องแทบร้องไห้ด้วยความโล่งใจ เขาพุ่งเข้าไปเปิดประตูกระแทกดังปัง ภายในกระท่อมเต็มไปด้วยกลิ่นไม้ผุ แสงตะเกียงส่องให้เห็นเศษกระดูกกองอยู่เต็มพื้น บางชิ้นยังมีเนื้อแห้งติดอยู่ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง ก้องชะงัก หัวใจหยุดเต้นไปชั่ววินาที และเงาใบหน้าหญิงสาวก็โผล่ขึ้นจากความมืด เป็นใบหน้าเดียวกันกับหัวลอยที่เขาเห็นเมื่อครู่ แต่คราวนี้ร่างกายสมบูรณ์ครบ ผมยาวปกหน้าตาแดงวาวจ้องตรงมา ริมฝีปากใส่ยะยิ้มเหมือนรอรับเขามานานแล้ว เจ้าหนีมาถึงบ้านของข้าเอง ก้องหายใจติดขัด เสียงในอกดังครืดคราดเหมือนจะสำลักเลือดตัวเอง เขาก้าวถอยหลังชนกับประตูไม้เก่า ประตูส่งเสียงเอ็ดอาร์ตราวกับกำลังจะปิดลงเอง หญิงสาวตรงหน้าไม่ขยับแต่สายตากลับกดทับจนเขาแทบล้ม ในเงามืดข้างหลังเธอยังมีเสียงกระซิบสลับกันดังขึ้น บางเสียงเหมือนคนแก่ บางเสียงเหมือนเด็กเล็ก ประโยคเดียวกันดังซ้ำไปซ้ำมา อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน ก้องพยายามตะโกนแต่เสียงไม่ออก เหมือนลำคอถูกบีบรัดแน่นด้วยมือที่มองไม่เห็น เขาพยายามเอื้อมมือคว้าลูกบิดประตู แต่ไม้เก่ากลับผุกร่อนหลุดติดมือออกมา พื้นกระท่อมสั่นสะเทือน เสียงไม้หักดังเปาะทีละแผ่น กระดูกที่กองอยู่ค่อยๆเคลื่อนไหว เศษซากที่เคยแห้งกรอบกลับเริ่มชุ่มเลือดสดอีกครั้ง หญิงสาวค่อยๆก้าวออกมาจากเงามืด ร่างกายของเธอเต็มไปด้วยรอยแผลฉีก เนื้อเน่าเผยให้เห็นกระดูกโผล่พ้น แต่ดวงหน้าและดวงตากลับยังคงสวยงามน่าหลงไหล ที่นี่คือบ้านของข้า เธอเอ่ยเสียงแผ่ว และเจ้าจะเป็นของข้าเช่นกัน ทันใดนั้นเสียงหวีดลมแรงกรูกระแทกเข้ามา ประตูกระแทกปิดเองดังสนั่น ตะเกียงเปลวส้มสั่นระริกจนดับวูบ ทั้งห้องตกอยู่ในความมืดสนิท ก้องพยายามคลำหาทางออก แต่สิ่งที่มือสัมผัสกลับเป็นผิวชื้นเหนียว เหมือนกำลังจับอวัยวะที่ยังอุ่นอยู่ เสียงกระซิบดังใกล้หูมากขึ้นเรื่อยๆ เลือดเจ้าหอมยิ่งนัก แล้วเขาก็รู้สึกถึงบางสิ่งพันรัดข้อเท้า ก้องก้มมองด้วยความหวาดกลัว แขนโครงกระดูกจำนวนมากกำลังโผล่ขึ้นจากพื้น ลากขาเขาลงไปช้าๆจนพื้นไม้แตกเป็นโพรง เขาดิ้นสุดแรง เสียงกรีดร้องดังลั่นไปทั้งกระท่อม แต่กลับไม่มีใครได้ยิน นอกจากฝูงหัวลอยที่ยืนล้อมอยู่รอบๆกระท่อม หญิงสาวก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้าของเธออยู่ห่างเพียงคืบ เธอยกมือเย็นเฉียบมาลูบแก้มเขา สายตาแดงวาวเต็มไปด้วยความสุข เจ้าจะไม่มีวันได้ออกไปจากดงกระสือนี้ แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ เสียงเงียบกริบราวกับป่าทั้งป่าหยุดหายใจ เหลือเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านช่องไม้แตก ส่องให้เห็นรอยเลือดไหลเป็นทางยาวออกจากกระท่อม เสียงจิ้งหรีดในป่าขาดหายไปทันที ความเงียบหนักอึ้งกดทับรอบด้าน แสงจันทร์ที่ลอดผ่านรูไม้แตกเริ่มเลือนหาย ราวกับเมฆดำเคลื่อนเข้ามาปิดบัง ก้องพยายามขยับตัว แต่ทั้งร่างถูกโอบรัดด้วยแขนกระดูกที่งอกขึ้นมาจากพื้น เนื้อไม้ใต้ตัวนิ่มเหมือนดินโคลน ร่างของเขากำลังจมลงไปทีละน้อย หญิงสาวในเงามืดยังคงยืนอยู่ ริมฝีปากใส่ยะยิ้มไม่เปลี่ยน ดวงตาแดงวาวจับจ้องเหมือนคนรอคอยมานานแสนนาน เสียงเธอเอ่ยอีกครั้งแผ่วเบาแต่ก้องกังวานในหัว เลือดเจ้าจะทำให้ข้าอยู่ต่อไปได้ แขนโครงกระดูกหลายสิบเส้นกระชากร่างก้องลงไปแรงขึ้น เขาดิ้นสุดกำลัง เล็บข่วนไม้จนเป็นรอยลึก เลือดจากปลายนิ้วสาดเปื้อนพื้นรอบกาย ทันใดนั้นเสียงหัวเราะแหลมดังระงมรอบกระท่อม ฝูงหัวลอยโผล่เข้ามาทางหน้าต่างแตกและช่องไม้ ดวงตาสีแดงนับสิบคู่ส่องวาบในความมืด พวกมันบินวนเหนือศีรษะส่งเสียงเหมือนฝูงแมลงวันรุมซาก ก็เงยหน้ามองพวกมัน ลมหายใจขาดห้วง สายตาพร่ามัวด้วยน้ำตาและเลือด เขาอ้าปากจะร้องอีกครั้งแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอด หญิงสาวก้าวเข้ามาใกล้ เธอเอื้อมมือเย็นเฉียบมากดลงบนอกก้อง ทันใดนั้นความเจ็บปวดพุ่งแล่นเหมือนหัวใจถูกควักออก สายตาเขาพร่ามัวเห็นเพียงเงาของเธอก้มลง ริมฝีปากแตะเลือดที่ซึมออกมาจากอก เจ้าจะอยู่ที่นี่ตลอดไป เสียงสุดท้ายที่ก้องได้ยิน คือเสียงหัวเราะของฝูงกระสือ ก่อนที่ความมืดสนิทจะกลืนกินทุกอย่าง รุ่งเช้า หมอกขาวคลุ้งเต็มป่า นักล่าหน่อไม้สองคนเดินผ่านมาใกล้กระท่อมร้าง พวกเขาหยุดชะงักเมื่อได้กลิ่นคาวแรงลอยมากับลม ทั้งสองตัดสินใจผลักประตูเข้าไป ภายในว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ เหลือเพียงรอยเลือดแห้งลากยาวออกไปทางพื้นดิน หนึ่งในนั้นก้มลงสังเกตร่องรอย ใบหน้าซีดเผือดทันที เพราะเห็นเป็นรอยเท้ามนุษย์ลากไปกับพื้น แต่รอยนั้นจบลงตรงกลางป่า ไม่มีทางไปต่อ และในความเงียบ เสียงกระซิบเบาๆก็ลอยมาแตะหูทั้งสอง อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน ลมเย็นพัดวูบผ่านยอดไม้สูง เสียงใบไม้เสียดสีกันเหมือนใครกระซิบ ความมืดคลี่คลุมไปทั่วดงไม้ มีเพียงแสงจันทร์สีหม่นลอดกิ่งไม้ลงมา ก้องเดินช้าๆไปตามทางดินแคบ พื้นดินชื้นแฉะเหมือนเพิ่งผ่านฝน ทุกก้าวเหยียบลงเสียงแฉะเบาๆดังก้องในหู กลิ่นดินอับกับกลิ่นคาวบางอย่างลอยขึ้นมา ยิ่งเดินเข้าไปลมกลับเย็นเฉียบ เส้นขนทั่วตัวลุกตั้งขึ้นโดยไม่รู้ตัว เงาไม้โยกไหวคล้ายมีบางสิ่งซ่อนอยู่ เขาได้ยินเสียงเหมือนน้ำหยดลงจากที่สูง ก้องหยุดยืนหันมองรอบตัว ความเงียบกดทับจนหายใจติดขัด แล้วสายตาก็สะดุดกับเงาแปลกๆระหว่างพุ่มไม้ มันเคลื่อนช้าๆราวกับกำลังจ้องมองเขา เสียงฮึดฮัดเหมือนลมหายใจใกล้หู กลิ่นคาวแรงขึ้นจนแทบอาเจียน ดวงไฟสีแดงสว่างวาบขึ้นจากความมืด ลอยสูงเหนือพื้นเหมือนดวงตาแปลกประหลาด ก้องถอยหลังโดยไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตา สิ่งนั้นค่อยๆเคลื่อนออกมาใต้แสงจันทร์ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คน แต่เป็นหัวมนุษย์ผู้หญิงดวงตาเบิกกว้างเลือดไหลย้อย ลำไส้ยาวห้อยระโยงระยาง หยดเลือดแดงสดหยดลงบนดินดังเปาะ เสียงมันกระทบพื้นชื้นเหมือนน้ำเน่า และกลิ่นคาวก็อบอวลจนหายใจไม่ออก ก้องยกมือปิดปาก หัวใจกระแทกอกแรงราวกับจะทะลุออกมา หัวนั้นค่อยๆหันมาช้าๆ ริมฝีปากใส่ยะยิ้มเผยให้เห็นฟันคมแหลม เสียงกระซิบลอดออกมาเบาๆเหมือนดังทั่วป่า เข้ามาใกล้กว่านี้สิ ชายชราที่นั่งอยู่ข้างกองไฟเงยหน้าช้าๆ แสงเปลวไฟสะท้อนบนรอยเหี่ยวย่นเต็มใบหน้า เสียงเขาแหบพร่าราวกับถูกกลืนไปกับลมกลางคืน ตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครได้เห็นหน้าก้องอีกเลย เด็กหนุ่มที่นั่งฟังอยู่รอบวงเบิกตากว้าง บางคนขนลุกซู่รีบห่อตัวในเสื้อ หญิงสาวสองคนก้มหลบตาไม่กล้ามองไปทางเงามืดของป่า ชายชรายกไม้เขี่ยถ่านไฟแตกดังเปรี้ย ประกายไฟลอยขึ้นสู่ความมืดเหมือนดวงตานับร้อย เขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงต่ำลง หลายคนเคยลองเข้าไปในดงกระสือ แต่ไม่มีใครกลับออกมาได้ครบถ้วน บางคนหายสาบสูญ บางคนกลับมา แต่ไม่เหมือนเดิม เขาหยุดเว้นจังหวะ ลมกลางดึกพัดแรงจนเปลวไฟโยกไหว เสียงใบไม้ไหวรอบๆฟังคล้ายเสียงกระซิบ ชายชราหรี่ตามองทุกคนรอบวง แล้วเล่าเสียงแผ่วจนแทบกระซิบ คืนที่ฝนตกหนักเมื่อ2 ปีก่อน ข้าเองก็เคยเดินผ่านกระท่อมร้างนั้น และข้าเห็นดวงตาแดงคู่หนึ่งมองลอดช่องไม้มา ในเงามืดมันยิ้มให้ข้า เด็กหนุ่มที่ฟังอยู่เผลอกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงเพราะสายลมพัดเอากลิ่นดินชื้นโชยมา เหมือนบรรยากาศในเรื่องที่เล่าไม่ใช่แค่นิทาน แต่กำลังเกิดขึ้นจริงตรงนั้น ชายชราขยับกายเข้าใกล้กองไฟ เงาร่างของเขาโยกไหวบนพื้นดิน ก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้ทุกคนรอบวงแข็งค้าง บางทีก้องอาจยังอยู่ที่นี่ นั่งฟังพวกเราเล่าเรื่องเขาอยู่ข้างๆวงไฟนี้เอง เสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นจากเงามืดหลังพุ่มไม้ ทุกคนสะดุ้งพร้อมกัน หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก ไม่มีใครกล้าหันกลับไปมอง ในความเงียบอึดอัดนั้น เสียงกระซิบคุ้นหูดังแทรกมาอีกครั้ง ใกล้เสียจนเหมือนดังตรงข้างหู อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน ไม่มีใครในวงกล้าเปล่งเสียง เปลวไฟที่เคยสว่างกลับสั่นระริกเหมือนจะดับ เพียงแค่สายลมหนึ่งวูบ เงามืดจากป่าก็คลี่คลุมวงสนทนา เด็กหนุ่มคนหนึ่งหันไปทางเสียงกิ่งไม้หัก มือกำท่อนไม้แน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เขาอยากลุกหนีแต่ขายังแข็งเหมือนถูกตรึง ขนแขนลุกสู้ทั่วทั้งร่าง ชายชราสูดลมหายใจยาว ยกมือสั่นๆชี้ไปยังแนวป่ามืด ริมฝีปากเขาขยับเบาๆราวกับพร่ำบอกคำเตือน อย่าอย่ามองมัน แต่สายตาของทุกคนกลับถูกดึงดูด ไปยังเงาสีแดงวาวที่ลอยขึ้นเหนือพุ่มไม้ มันชัดเจนเกินกว่าจะเป็นตาฝันไป แสงนั้นลอยวนไปมาเหมือนดวงไฟหิ่งห้อย แต่กลับมีมากขึ้น มากขึ้น เด็กสาวคนหนึ่งเผลอร้องกรีด ทันใดนั้นฝูงดวงตาแดงนับสิบก็พุ่งตรงเข้ามา เสียงหวีดหวิวของลมปะทะกิ่งไม้ดังสนั่น หัวเราะแหลมสูงระงมไปทั่วทั้งป่า ทุกคนแตกฮือวิ่งหนี เสียงฝีเท้ากระแทกดินดังก้องระงม บางคนสะดุดล้มร้องโอดครวญ บางคนหายวับเข้าไปในแนวป่ามืดโดยไม่มีใครหันกลับไปช่วย ไฟในกองดับสนิทในพริบตา เหลือเพียงกลิ่นควันจางๆลอยคลุ้ง ชายชราที่เล่าเรื่องยังคงนั่งอยู่ที่เดิม แต่ใบหน้าของเขาแปรเปลี่ยน ริมฝีปากใส่ยายิ้มกว้างจนเกือบฉีกถึงหู ดวงตาของเขาส่องวาวสีแดงฉาน แสงจันทร์สาดลงมาพอดี เผยให้เห็นว่าบนคอของชายชรานั้น ไม่มีร่างกายต่อ หัวที่ลอยอยู่เหนือกองไฟ ยังคงเล่าเรื่องต่อด้วยเสียงแหบพร่า คืนนี้เจ้าทั้งหมดก็จะอยู่ด้วยกันแล้ว เสียงกรีดร้องแตกกระจายไปทั่วผืนป่า แต่ก็ถูกกลืนหายไปในความมืด เหลือเพียงเสียงกระซิบซ้ำๆไม่รู้จบ อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน รุ่งเช้า หมอกสีขาวหนาทึบปกคลุมผืนป่า เสียงไก่ป่าขันโหยหวนดังแผ่วๆแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปลึกนัก กระท่อมร้างกลางดงยังคงตั้งตระหง่านอยู่เหมือนเดิม กลุ่มชาวบ้าน5-6 คนเดินฝ่าหญ้าสูงเข้ามา ในมือมีมีดพระและไม้ไผ่เหลาแหลมเป็นหอก ใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เพราะเมื่อคืนพวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องแว่วออกมาจากป่า คนแก่ในหมู่บ้านเดินนำหน้า เขาเอ่ยเสียงหนักแน่นแต่สั่นเล็กน้อย เราต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น มิฉะนั้นพวกเราจะไม่ปลอดภัย เมื่อถึงกระท่อม กลิ่นคาวเน่าก็ลอยแรงขึ้นจนทุกคนต้องเอาผ้าปิดจมูก ประตูไม้แง้มอยู่เล็กน้อย แสงแดดลอดผ่านรอยแตกของผนังเข้าไป เผยให้เห็นเงาร่างบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างใน ชายหนุ่มใจกล้าใช้เท้าเตะประตูออก เสียงดังปังสะท้อนก้อง ทุกคนกรูกันมองเข้าไป สิ่งแรกที่เห็นคือกองเถ้าถ่านเย็นสนิทของกองไฟเมื่อคืน แต่บนพื้นรอบกองไฟ เต็มไปด้วยคราบเลือดสีดำคล้ำเป็นวงกว้าง และรอยลากเป็นทางยาวออกไปทางป่า เหมือนมีบางสิ่งถูกฉุดกระชากไป ทันใดนั้นหญิงวัยกลางคนในกลุ่มชาวบ้านร้องเสียงหลง เธอชี้ไปที่ผนังไม้กระท่อม ตรงนั้นมีอักษรสีแดงสดเหมือนเลือดเขียนเอาไว้ชัดเจน อยู่ด้วยกัน ทุกคนถอยกรูด หัวใจเต้นรัว อากาศรอบตัวเย็นเฉียบราวกับถูกดูดพลังชีวิตออกไป และเงามืดก็ค่อยๆเคลื่อนไหวจากมุมห้อง มันไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นหัวลอยมากมาย แต่ละหัวตาแดงวาวมองออกมาจากความมืดพร้อมรอยยิ้ม เสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกันนับสิบนับร้อย ทุ้มบ้างแหลมบ้างเจอเสียงหัวเราะแหบพร่า อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน กลุ่มชาวบ้านแตกฮือวิ่งหนี เสียงฝีเท้าวิ่งกระแทกพื้นดินสะท้อนก้องในป่า บางคนหายไปในความมืดโดยไม่มีเสียงร้อง บางคนล้มลงแล้วเงียบหายเหลือเพียงรอยเลือดจางๆ เหลือเพียงชายแก่ที่เป็นผู้นำยืนแข็งทื่ออยู่ตรงกระท่อม ดวงตาเบิกโพลงด้วยความตกตะลึง เพราะเขามองเห็น หัวของก้อง ลอยอยู่เหนือกองไฟเก่า ดวงตาแดงวาว ริมฝีปากสยยิ้มพร้อมเอ่ยเสียงแหบพร่า ข้าบอกแล้วหนีไม่พ้น หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ดงกระสืออีกเลย แม้เพียงแค่เงาไม้ริมชายป่าก็ทำให้ผู้คนรีบถอยห่าง ชาวบ้านที่หนีออกมาได้ไม่เคยพูดถึงสิ่งที่เห็น บางคนเงียบงันไปทั้งชีวิต บางคนย้ายหนีจากหมู่บ้านโดยไม่เหลียวหลัง แต่เรื่องราวก็ยังแพร่กระจายออกไป กลายเป็นคำเตือนสำหรับผู้ที่คิดลองดี กาลเวลาผ่านไปหลายสิบปี กระท่อมร้างกลางป่าทรุดโทรมจนเหลือเพียงซากไม้ผุ แต่ตำนานยังไม่เคยเลือนหาย ใครก็ตามที่เดินผ่านบริเวณนั้นในคืนเดือนมืด มักได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาตามสายลม อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน บางคนบอกว่าเป็นเพียงเสียงลมพัด บางคนบอกว่าเป็นเสียงสัตว์ป่า แต่สำหรับคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน พวกเขาเชื่อว่า เป็นเสียงของก้องและเหล่ากระสือ ที่ยังคงวงเวียนอยู่ในดงนั้น และทุกค่ำคืนเสาร์อาทิตย์ เมื่อมีการล้อมวงเล่าเรื่องผี ชื่อของป่าผีดงกระสือ จะถูกเอ่ยขึ้นเสมอ ไม่ใช่เพียงเพื่อเล่าความสยอง แต่เพื่อเตือนทุกคนว่า บางที่ไม่ควรย่างกรายเข้าไป และบางวิญญาณไม่มีวันจากไปไหนเลย จบ